ย้อนสี่พฤติกรรมฉาวดาราตีคู่มากับความโด่งดัง วีรกรรมรู้กันทั้งวงการ สี่พฤติกรรมฉาวดารา ตีคู่มากับความโด่งดัง ย้อนสี่พฤติกรรมฉาวดารา ตีคู่มากับความโด่งดัง รวบรวมประเด็นร้อนแฉเรื่องดาราเรียกว่าแค่ต้นปีวงการบันเทิงก็เจอเรื่องแฉฉะฉาวกันหลายคดีเหลือเกิน ถ้าไล่นับดูข่าวจริงๆ มีหลากหลายประเด็นหลายคู่กรณีที่ปะฉะดะกัน ผ่านสื่อจนทำเอาบรรดานักข่าวไปจนถึงคนเสพข่าวอัปเดตกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว และมีบางกรณีที่ดูเหมือนว่าจะคดีพลิก เพราะสุดท้ายไม่ได้เป็นอย่างที่บรรดาขาเมาส์สงสัย หรือมีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ เรียกว่าต้องดูกันยาวๆดีกว่า เพราะจริงๆแล้วเรื่องราวทุกอย่างอาจไม่ใช่อย่างที่คิดไว้เสมอไปก็ได้ เลยขอรวบรวมเรื่องราวดาราที่กลายเป็นประเด็นร้อนแต่สุดท้ายคดีพลิกมาฝากกัน หนึ่ง ดราม่าคลิปหลุดแพทณปภา พาน้องบุกตบสาวคู่กรณีลามไปถึงแฉอดีตแฟนนางเอกดังตกเป็นประเด็นฉาว นั่นนับตั้งแต่ต้นปีสำหรับนางเอกสาวแพทณปภา ตันตระกูลหลังมีคนปล่อยคลิปหลุดสาวแพทพาน้องสาวและพวกบุกตบเบนเบญจวรรณ นพพันธ์คู่กรณีสาวซึ่งฝั่งเบนเองก็ยืนยันว่านางเอกดังพาน้องบุกตบจริงและจ้างคนมาช่วยตบแถมยังมีคนแฉเรื่องที่แพทเคยคบกับแจ็คธนพลตะยหาร เด็กแว้นหนุ่มแต่ถูกฝ่ายชายบอกเลิกด้วยเลยทำให้แค้น ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์สาวแพทอย่างหนัก แต่งานนี้สาวแพทฉากกลับว่าที่มีปัญหากับเบนคู่กรณีสาวไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เคยคบแจ็คแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะน้องสาวของตนไปท้าตบกับเบนตนจึงต้องตามไปเคลียร์ให้น้อง สอง ชมพู่โพสต์ดราม่าสตรอเบอรี่เจนี่ใหม่ถูกโยงเอี่ยว เจ้าตัวโร่แจงไม่เคยด่าใครในไอจีศึกเกาเหลากลิ่นผลไม้ทำท่าระอุในโลกโซเชียล เมื่อนางเอกชื่อผลไม้คนดังชมพู่อารยาเอฮาเกตโพสต์รูปสตรอเบอรี่พร้อมด้วยแคปชั่นชวนดราม่าว่าพาพวกมาเยอะจะรุม งานนี้บรรดาขาเผือกเลยโยงไปว่าน่าจะหมายถึงเมื่อครั้งที่นางเอกหน้าแบ๊วเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณมาอัดรายการสามแซ่บพร้อมกับเพื่อนซี้ทั้งจุ๋ยวรัทยานินคูหาและหญิงรัฐาโพงาม และในรายการดูเหมือนชมพู่และเจนนี่ไม่ค่อยคุยกันสักเท่าไหร่ และยังโยงไปถึงเรื่องที่เจนนี่จุ๋ยหญิงแกล้งให้ไอซ์อภิษฎาเครือคงคาเพื่อนซี้ของสาวชมพู่ใส่ชุดผิดธีมเมื่อไปอัดรายการ Today Show ด้วย อีกแต่สุดท้ายคดีพลิกเมื่อชมพู่ออกมาสยบศึกเกาเหลาสตรอเบอรี่ว่าที่โพสต์รูปและแคปชั่นดังกล่าวแค่คุยกับสตรอเบอรี่ไม่ได้หมายถึงใครทั้งนั้นถ้าหากจะมาหาดราม่ากับตนก็คงไม่มีให้ เพราะตนไม่ใช่สายนี้แต่ถือซะว่าเป็นการ entertain คนดูแล้วกันตอบสวยๆแบบนี้ใครคิดจะหาเกาเหลาชามโตให้สาวชม ชิมคงจะยากซะหน่อยแล้วล่ะ สาม ไลน์หลุดแฉพี่ฉอดไม่ปลื้มพุฒคบจุ๋ยทำให้เสียคน แต่สุดท้ายไม่มีอะไรในกอไผ่เล่นเอาชาวเน็ตปลูกเผือกกันรัวๆเลยทีเดียว เมื่อมีไลน์สนทนากรุ๊ปแชทหลุดโดยมีข้อความเม้าท์มอยในนั้นว่าเจ้าแม่ค่ายเอไทม์ดีเจพี่ฉอดสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยาออกอาการไม่ปลื้มที่ดีเจพระเอกหนุ่มพุฒพุฒิชัยเกษตรศิลป์คบหานางเอกหน้าคมผิวเข้มจุ๋ยวรัทยานินคูหา เพราะทำให้ดีเจพุฒเสียการเสียงาน ทั้งมาทำงานสายบางวันก็ขาดงานอีกด้วย แถมเมาท์ไปอีกว่าบรรดา พี อาร์ ค่ายเพลงดัง ฝั่งอโศกและดูจะไม่ปลื้มสาวจุ๋ยเช่นกัน แน่นอนว่าจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นยิ่งทำให้กระแสแอนตี้พุฒจุ๋ยเพิ่มขึ้นไปอีก แต่งานนี้เจ้าแม่เอไทม์ไม่แฮปปี้ที่อยู่ดีๆ ถูกโยงเอี่ยวประเด็นฉาวเลยออกโรงพูดผ่านรายการแฉแต่เช้า เพื่อปกป้องดีเจคนดัง เท่านั้นยังไม่พอดีเจพี่ฉอดยังโพสต์แคปเจอร์ไลน์สนทนากับดีเจพุฒ ทำนองให้กำลังใจกันลงในอินสตาแกรมส่วนตัว สี่ หยกแอมพีพีคดีสอบพลิกสาวปริศนาเป็นกรณีฉาวกระฉ่อนเน็ตเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวความรัก ระหว่างพระเอกหนุ่มแอมพีรวัตรกุลนันท์วัฒน์และนางร้ายสาวหยกธัญกันธนกิจธนานนท์ที่จบความสัมพันธ์แบบไม่สวย เพราะมีชื่อของนางเอกน้องใหม่พีพีพัชยาเพียรเสมอเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยสาวหยกโพสต์ข้อความด่าทำนองว่าคันไม่เลือกที่แถมยังมีแคปเจอร์ไลน์พูดคุยสนทนาหวานๆระหว่างแอมพีพีหลุดมาให้วิจารณ์กันกระหน่ำซึ่งแอมก็ยืนยันนั่งยัน ว่าพีพีไม่ใช่มือที่สามเพราะความสัมพันธ์กับพีพีเป็นแค่พี่น้องเท่านั้น แถมยังโพสต์ข้อความปกป้องพีพีอีกด้วยทำให้ฝั่งสาวหยกและเพื่อนๆก็ไม่พอใจ ที่ฝ่ายชายไม่ออกโรงปกป้องคนที่ได้ชื่อว่าแฟนอย่างหยกบ้าง แถมยังแฉซ้ำว่าฝ่ายแอมเป็นคนขอเลิกอีกต่างหาก ด้านนางเอกพีพีก็ปิดปากเงียบไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมีเพียงคุณแม่และผู้จัดการส่วนตัวที่ออกโรงพูดกับสื่อว่าพีพีและแอมเป็นแค่พี่น้องกันแน่นอน